หรือรักน้อยลง หรือจากที่เคยรักน้อยในรู้สึก
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา around the world วันนี้จ่าขอมาพูดถึง
อ่ารีวิวไป
มีความสุขอย่างที่เราเป็น
ใครเส้นยังไม่ถอยไปอีก
ไม่น่าเชื่อนะทั้งจังหวัดติดต่อใครไม่ได้เลย ยังไงวะเนี่ยผู้กำกับตำรวจตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ยออกกันมาก่อนเป็นชั่วโมงแล้วไม่เหรอบอกให้รอก็ไม่มีใครรอ พอผมมาก็อยากจะมาลงพื้นที่กันก่อน พอมาถึงก็คาดกัน นี่สุพรรณนะบ้านท่านรัฐมนตรีท็อปวราวุธนะ นี่พมมานี่มาช่วยเด็กกลัวอะไรกันเหรอกลัวเสียหน้าเหรอครับผมตั้งคำถามเนี่ยเวลานี้เนี่ยเราลงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแม่เขาก็บอกไงเขามีเสพยาอยู่นิดหน่อย แล้วไหนเทศบาลบอกจะรอเทศบาลอะไรเนี่ยสองพี่น้องตั้งนานทำอะไรอยู่ ผมมาจากกรุงเทพท่านทำอะไรอยู่ แล้วบอกจะรอผมไหนท่านรอมาถึงท่านไปไหน หมายแตกคนละที่ท่านรัฐมนตรีวราวุธเพิ่งได้คนเดียวที่เนี่ยผมบอกเลยเดี๋ยวหมายมันจะแตกนะ เดี๋ยวผมให้ชาวบ้านเขามาพานำเข้าไปเพราะผมไม่ใช่คนพื้นที่คนอื่นรีบกันตาลีตะเหลือกกันเข้ามาหายกัน
สวัสดีครับท่านนักรบผู้กล้า ท่านอยู่กองร้อยไหน
ได้
เออ
สวัสดีครับพบกับผมครูยุทธนุกบครับผม สำหรับนี้เราจากเราหายกันไปก็นานไหมก็นานแหละ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนย้อน ทักทายค่ะ สวัสดีครับคุณเปิ้ล สวัสดีคุณเอส สวัสดีคุณต้นอ้อ สวัสดีคุณเอ็กซ์ด้วยนะครับผม สวัสดีอีกรอบครับคุณการ ขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้เราได้ตั้งสิบชั่วโมงสี่สิบนาทีอะ ได้โคตรเยอะเลย โทษทีเมื่อกี้ผม ไปแอบไลฟ์บ้านแดงมา กรี๊ดครูมาแล้วคิดถึง <laughs> ขอบคุณมากครับผม <coughs> คุณเกิร์ล ครูครับมีอะไรแนะนำป่ะครับปีหน้าผมจะไปสอบ นักเรียนเตรียมทหารดูครับ ผมอยากเป็นหัวหน้าคน อ่านหนังสือเยอะครับผม มีอย่างเดียวเลยตั้งใจอ่านหนังสือเยอะ มีเวลาอ่าน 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 ถ้าผมแนะนำ ขอถามหน่อยครับ ถ้าจะเป็นทหารพรานต้องสมัครทางไหน search เข้าที่ Google เลยครับผม ไปดูที่หน้าเว็บได้เลย จริงๆ ถ้าทหารพรานผม ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วย แต่สามารถ search หาข้อมูลได้เลยครับผม คุณ เอ็น เอ็กซ์ โกนหนวดแล้วใช่ครับผม วันนี้เป็นวันทำงาน คนหายตัวได้ <laughs> มาแล้วครับผมคุณแคล สวัสดีครับคุณนุช สวัสดีคุณหนิง สวัสดีครับผมคุณเจี๊ยบ ไปไหนไปหยิบน้ำมาครับเมื่อกี้ สวัสดียามเย็นครับผมคุณแปดศูนย์แปด สวัสดีคุณต้น สวัสดีคุณถั่วงอกด้วยนะครับผม สวัสดีคุณขิง คุณยุทธมาหาดใหญ่วันไหน <laughs> ไม่บอกไม่บอกครับผม สวัสดีตอนเย็นค่ะ ครูยุทธสุเทสวัสดีครับผม คุณอัญญา สวัสดีครับผม คุณคุณนนท์ ขอบคุณดอกกุหลาบคุณถั่วงอกด้วยนะครับผม เข้ามาแวะเบิ่งขอบคุณครับผม คุณการ์ตูน หน้าเด็กลงเยอะมากผมไม่ไม่ไม่เด็กลงตอนนี้โทรมมากครับผม สวัสดีค่ะ คุณมาติกา <coughs> ไปแมนดารินแน่เลย ไม่มีซอยตัวยูไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จัก สวัสดีค่ะ พี่ชน สวัสดีคุณธิดารัตน์เสื้อแจ่มมากค่ะ ต้องใส่ครับผม แจ่มไม่แจ่มก็ต้องใส่ครับวันนี้ ขอบคุณหัวใจจากพี่แม่มด้วยนะครับผม สวัสดีคุณวานิสาด้วยนะครับผม เอฟ ซี ครับ น้องธรรมดา น้องต้น เอฟ ซี จากพิจิตร ขอบคุณมากครับผม คุณปีโป้ สวัสดีวันนี้ครูสดใสมาก เพิ่งจะสดใสครับผม หลังจากเรากินข้าวกินไก่ปั่นมาแล้วก็เริ่มมีแรงนะ อาการบ้านหมุนดีขึ้นไหมครับครู ตอนนี้ดีขึ้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม แต่ยังไม่ค่อยร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ ใส่สีเหลืองทุกวันจันทร์เหมือนกันเลย แต่มองครูยุทธสีแจ่มมาก เสื้อแจ่ม แล้วผมเป็นคนตัวดำไง มันก็เลย ตัดกันเหมือนทางม้าลาย เอฟ ซี ตามเขาขอบคุณครับผม คุณการ์ตูน เอฟ ซี เช่นกันครับผม สวัสดีครับผม ครูยุทธสวัสดีครับผม อืม สวัสดีครับผม คุณยูริ คุณยุ้ย หน้าโทรมน้ำเก๊กฮวยมีฟองช่วยได้ค่ะ ไม่ได้ดิยิ่งกินยิ่งแย่จริงๆ วันนี้วันดูแลสุขภาพ ก็เลยอดกินครับผม สวัสดีครับผม คุณมิ้นดูแลสุขภาพด้วยนะครูขอบคุณครับผม คุณอัญญา สวัสดีครับผม คุณมัชการ วันนี้เสื้อครูแจ่มมาก แซวกันเก่งจริง เดี๋ยวก็ถอดซะนี่ ขอบคุณครับผม คุณสไมลี่ ลาซูหน้าฝึกครับครูไปฝึกแล้วมาเล่า หน่อยครับไม่ไปแล้วครับผมผมไม่ไปฝึกหลักสูตรอะไรทั้งนั้นเหนื่อย ทำงานดีกว่า เอาหน้าหนุ่มไทยไม่ใช่เกาหลีเข้มๆดีแล้ว มันไม่เข้มมาดิมันเรียกว่าดำเลยอะเมื่อวานตากแดดไงวันอาทิตย์อะ เปิดบ่อตกปลา ถอดเลยใจเย็นตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยหลังจากไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณเกือบสามอาทิตย์แล้ว วันนี้หล่อมากขอบคุณครับผมคุณเปิ้ล สวัสดีครับคุณครูไม่ได้มานานใช่ครับหลังจากที่ป่วยด้วยแล้วก็ทำงานด้วยก็เลยหายไปนานเหนื่อย พักก่อนใช่ครับผม ก็เดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนแล้วครับอีกแป๊บหนึ่ง ใส่เสื้อเหลืองวันจันทร์เหมือนกันเลยแต่สีจะน้อยกว่าครูนิดหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นเสื้อแจกเหมือนกันนะผมก็ไม่มีเหมือนกันเสื้อเหลืองจริงๆเพราะไม่เคยคิดจะจะใส่หรือว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับสีผิวเท่าไหร่ ทานข้าวยังทานไปแล้วครับผมเมื่อกี้ทำไก่ปั่นทานไป แล้วก็ ทานข้าวไปแล้วครับขอบคุณคุณซีซีด้วยนะครับผมสำหรับหัวใจ <coughs> รีคอนพี่ต้องจัดแหละครับไม่เอาครับผมเหนื่อยจริงๆไม่ไปจัดอะไรแล้วทั้งนั้น โกนหนวดและหน้าเนียนใช่ ดีขึ้นเยอะ ใต้เดือดจัง พี่มันเดือดกันทุกวันอยู่แล้วเอาจริงๆอะ แต่บางอันมันก็ออกบางอันมันก็ไม่ออกพักผ่อนเยอะๆขอบคุณครับผมคุณเปิ้ล ดูผอมลงใช่ครับผมที่แรกอะก่อนตอนที่ไปโรงพยาบาลอะรู้สึกว่าโอเคมากแต่นั่นมันคือมันบวมน้ำเกลือไง แต่ผมก็ชอบแบบตอนบวมๆมากกว่านะตอนนี้มันผอมไง ครูน่ารักยิ้มบ่อยๆช่วงนี้ยิ้มไม่ค่อยออกไม่สบายด้วย ดีครับผมคุณเอิญเสียงครูยังเหนื่อยๆอยู่เลยใช่ครับผม เสียงยังดูหมดแรงโอ้ยเสียงผมมันออกขนาดนั้นเลยเหรอพูดพร้อมกันเลย สวัสดีครูก็นี่เนี่ยแหละก็คือมาทักทายกันหน่อยเดี๋ยวจะลืมกันซะก่อน แต่พรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปบ้านแดงนะถ้าใครว่างอะไปดูบ้านแดงขอบคุณคุณซีซีมากนะครับผมที่พาไปเที่ยว ออกนอกโลกอีกแล้ว วันนี้ ไป ไลฟ์ตอนทำกับข้าวที่บ้านแดง สี่สิบนาทีได้มาต้องสิบชั่วโมง เยอะมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมหน้าตอบไปเยอะใช่ครับผมคุณอีฟตอนนี้กำลังเร่งทำน้ำหนักอยู่ครับวันนี้ก็กินเมื่อกี้นะมื้อเย็นนะกินไปเยอะมากเลย น่าจะกินโปรตีนประมาณ ห้าสิบกว่า เดี๋ยวเรากินไก่ก่อนนอนอีก เกือบลืมครูไปแล้วหายไปหลายวันแต่ก็หลายวันจริงๆน่าจะเกือบอาทิตย์แล้วมั้ง สวัสดีจ้าสวัสดีครับผมคุณ คุณหล่อ ยังหายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ก็ดีขึ้นถึง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โกนหนวดและไม่ชินตา ถึงเวลาทำงานแล้วเดี๋ยวต้องโกน โอ้ขอบคุณคุณซีซีมากนะครับสำหรับมงกุฎสีชมพู ทักทายค่ะครูไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยขอบคุณครับผมคุณพีทีวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูครับผมใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหมหน้าใสไม่ใสเลยเป็นอาการเป็นอะไรคะไม่สบายหรือก็เป็นอาการโรคหูเฉยๆครับน่าจะเกิดอาการพักผ่อนน้อยสวัสดีครับผมคุณจีนใส่สีเหลืองก็หล่อเด่นดีค่ะหน้าเกลี้ยงเกลี้ยงมากใช่เราโกนหนวดกันออกไปหมดแล้วก็เลยดูเกลี้ยงหน่อยพ่อผมตชดอยู่ใต้ห้าปีโดนสองครั้งเจ็บหนักแต่ไม่เพราะมาตายเพราะมะเร็งก็เสียใจด้วยครับดูแลสุขภาพด้วยครูของครับผมคุณแอมคุณแอมคุณแอมน่าจะคุณแอมผมเคยอ่านผิดบ่อยๆสวัสดีครับผมคุณการฟุ้งสวัสดีขออนุญาตทักทายนะคะขอบคุณมากครับผมคุณนุชสวัสดีครับครูสวัสดีครับผมคุณโฮปพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายไปก่อนเดี๋ยวร่างกายเดี๋ยวร่างทองค่อยมาใช่ครับผมตอนนี้ต้องพักจริงๆต้องนอนเยอะๆอะเวลารู้สึกว่านอนเยอะๆก็มันก็เหมือนดีขึ้นนะเอ๊ะวันนี้ไม่ทัดดอกไม้ใช่ไม่ทัดไม่เห็นเหมือนพี่ยุทธเลยใช่คือช่วงนี้แบบร่างกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแค่แวะมาทักทายเฉยดูผอมไปหรือเปล่าดูสู้ๆใช่ครับผมผอมมากครับผมคุณตุ๊กตาหลังจากป่วยด้วยแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยก็เลยดูแย่ๆหน่อยสวัสดีครับผมคุณน้องมูหลานผมถามอะไรหน่อยครับตอนนี้ผมเป็นพลทหารแล้วสามารถสอบจ่าทหารเรือได้ไหมครับได้ครับผมแอมใช่ค่ะใช่ผมอ่านถูกคุณแนะนำการกินหน่อยครับการกินอาหารเนาะก็เลี่ยงไขมันเลวเลี่ยงน้ำตาลน้ำตาลไขมันใช่กินพยายามกินอาหารที่มันไม่แปรรูปอะแล้วก็มาจากธรรมชาติอะนอนเยอะมากไปก็เพลียใช่ครับผมขอให้ครูมีสุขภาพดีขึ้นปกติไวๆนะคะขอบคุณครับผมคุณอัญญาหายไวๆนะคะ take care นะคะขอบคุณครับผมคุณอิม ใช่ไหม ก็ต้องใช่แล้วอ่านมาขนาดนี้เนาะ ลายมือหมอ วันนี้สุดยอด เนี่ยหมดกันผมอุตส่าห์แบบคุยไว้เยอะภาษาไทยเกรดสี่น้องเอามาประจานซะได้ ผอมหุ่นหนุ่มขึ้น ผมว่าไม่นะ ถ้าผมแบบน้ำหนักขึ้นแล้วก็ถ้าไม่ผอมผมว่าจะดูหนุ่มขึ้นยิ่งกว่านี้ <coughs> คุณหมอว่าไงบ้างคะ คือ ถ้าพูดจริงๆเนี่ยมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับโรคอะไรทั้งนั้นเลย สแกนสมองแล้ว ตรวจเลือดก็ทั้งหมดแล้ว ไม่ได้เป็นที่อะไรเลย น่าจะเกิดจากการพักผ่อนน้อย แล้วก็การใช้ฮอร์โมน ชะเอมค่ะ ชะเอม ผมพยายามสะกดยังไงก็ไม่เป็นชะเอมอ่ะ หลายรอบแล้วโคตรหน่อยเลย จริงๆเนี่ยผมอ่านเป็นเนี่ยนะ อี คุณอิม ผมอ่านยังไงก็เป็นอิม ขอโทษที หายเป็นปกติไวๆนะครับ เป็นห่วงขอบคุณมากครับผม ก็ช่อง เอมอันค่ะ อ๋อ เอมอันครับผม ขอโทษจริงๆ จากใจ โอเคทุกคนผมก็แวะมาทักทายเฉย แค่มาบอกว่ายังโอเค เดี๋ยวไว้แบบว่า ร่างกายแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวก็ จะกลับมาอีกรอบช่วงนี้ก็ขออนุญาตไปพักผ่อนเยอะๆหน่อย เดี๋ยวจะไปกินอีกรอบนึงแล้วก็ จะไปนอนแล้ววันนี้ หายไวนะคะ อยากเห็นครูยุทธ ไปกันต่อได้ครับผมออกกำลังกายค่ะ ยังไม่ออกครับผม ต้องการพักผ่อนมากกว่า ขอบคุณที่มาส่งข่าว เอฟ ซี ขอบคุณมากเช่นกันนะครับผม ทุกคนที่เป็นห่วง งดน้ำชา ใช่ครับ งดน้ำชา ตอนนี้ต้องกินอาหารที่มัน มันดีต่อสุขภาพอะ อาหารที่แบบต้องคุมแบบดีอะ วันนี้ไปหาโค้ชมาไง ก็น่าจะเกี่ยวที่เรื่องการกินด้วย คือผมก็กินแบบทั่วไปเลย กินอาหารตามสั่ง ซึ่งมันแบบไม่ได้ แล้วก็ต้องเพิ่มการ cardio ขึ้นมา เพราะผมเป็นคนที่ไม่ cardio ไง กลัวจะน้ำหนักลด แต่โค้ชบอกไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวเรื่อง เรื่องของหัวใจ การสูบ สูบฉีดเลือด แล้วก็เกี่ยวกับฮอร์โมนที่ผมใช้ด้วยไง เดี๋ยววันนี้ต้องไปตรวจเลือด ไปตรวจเลือดหาค่าเลือดว่าเลือดเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย แล้วก็เอาไปให้โค้ชดูว่าจะสามารถไปต่อได้ไหม หรือจะต้องพอกันเท่านี้ พักผ่อนเยอะๆได้ครับผม งั้นผมก็ขออนุญาตก่อนละกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นห่วงก็บ๊ายบาย ผมไม่กินอะไรอีกหน่อยนึงแล้วก็จะพักผ่อนแหละ หายป่วยไวๆเป็นห่วงพี่ชายเสมอขอบคุณมากครับผม คุณธิดารัตน์ งั้นผมก็อนุญาตไปก่อนนะทุกคน ก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงนะครับผม เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ ไปกันต่อ